โอ้ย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 จะลงแล้วจะลงแล้ว โอ้ยนี่จะกะเปิดหัวโหดเลยครับ เสียบุญ อีโน่เมกา500สุดหล่อ สวัสดีทุกท่านแล้วครับ ตี๋เล็กสายมันครับ อยู่กับทีมงานบอรุ่งเรืองทรัพย์ ทีมงานเสียแบงค์ นี่งานเหมาถมที่นะครับ ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ งานแปลงใหญ่ๆ เปิดหัวเที่ยวแรกครับแหมกะจะโชว์ช็อตเด็ดซะแล้วครับ นี่บรรยากาศ ตรงที่รถไถวิ่งอยู่นี่เสร็จไปแล้วครับ เทเสร็จไปแล้ว ส่วนไอ้ที่กำลังเทอยู่นี่ ดูแลครับ ไปจนถึงเสาไฟฟ้าต้นที่สองมองเห็นนู่น ตัดตรงมาหากันนั่นแหละครับระดับ เท่ากันเลย จุดที่เทอยู่ก็จะลึกหน่อยนะ2 เมตร 3 เมตรได้ครับ แทรกเตอร์คูโบต้า L4708 เคลียร์หน้างาน บ่อดินก็โน่นแหละครับจุดเดิมที่เดิม วิ่งมาจาก ตำบลสแกครับ ด้านหลังตำบลสแกนู่นแหละครับ ที่ทำการเทศบาลตำบลสแก มาเสียนุ โอ้นี่ถ่ายเปิดมาตั้งแต่บ่อดินเลยหรือเปล่าเนี่ย อีกอีก อีก ไปอีก โอ้ย ถอยเบาเกินไปเสียนุ
นี่มันแห้งอยู่ไม่ได้หรอก
ฮะ โอ้ดินแห้งอยู่ ป๋าบอกดินแห้งอยู่ ดูว่าใครจะโชว์ช็อตเด็ด เอาแบบรถไถไม่ต้องเกตกันเลยครับ สายเหลืองครับคันที่3 โอ้ยฝุ่น โอ้มีบริการส่งข้าวถึงที่ด้วยนะครับ ป๋ายังมากินข้าวเหรอ
ยัง
คือมา3 กล่อง บ่ครบกันดิ
วันนั้นไปหากินญี่ปุ่นเลย
อ๋อ <laughs> โอ้ทีมงานเนี่ยไปส่งที่บ่อแล้ว
อะ
ทีมงานเอาไปส่งที่บ่อแล้วบ่
เขามันหุงมื้อเช้ากินมันเหลือหลายแล้วว่าแบ่งมันเลยเฮ็ดกับข้าวไปส่งเลย
อ๋อ ชุดที่อยู่ที่เทนี่ก็สั่งข้าวกล่องมาเลยง่ายๆ นี่เทกันอยู่ข้างถนนเลยนะครับ จุดที่จะออกไปบ้านทุ่งวังครับ ถนนเส้นสตึกทุ่งวัง ออกจากสี่แยกไฟแดงมาประมาณ2 กิโลครับ เจอเลย แถวบ้านยางน้ำใสนี่แหละ ดันลงไปกินง่ายครับ รถไถนี่กินง่ายเหลือเกิน ยิ่งเทลึกขนาดไหนรถไถยิ่งสบายครับ ดันนิ่มๆแล้วแทบจะไม่ได้ออกแรงเลยครับ นิ่มๆนิ่มๆ แทรกเตอร์คูโบต้า อ้าวมีผู้สาวมาจอดอยู่ตรงนี้แฟนใครมาหา โอ้นึกว่าแฟนหกล้อมาหาหกล้อไม่ใช่ครับมาจอดคุยโทรศัพท์ เดกาสีชมพูสุดหล่อมาแล้วครับ นี่ถ้าไม่ได้ยินเสียงแต่ก่อนนะ ติดเกรงใจรถไถเฉยๆนะเนี่ย ไม่งั้นเราลงไปเทด้านล่างแล้วครับ รถไถเปิดแต่เอาไว้เกรงใจเฉยๆ เทสะดวกสบาย งานนี้ก็กินง่ายทั้งคู่แล้วครับโอ้ดูชนทีเดียวหายเลย ถ้าไม่เปิดแต่ไว้เมื่อสักครู่ไม่ได้ดันนะเนี่ย ต้องเปิดแต่ไว้หน่อย หายเลยครับ หายวับไปกับตา เอาละจอมยกล้อมาแล้วครับ จอมยกล้อ เสียพลคนหล่อ นี่จอมยกล้อประจำทีมงานเลยนะ ไม่เชื่อก็ลองดูครับ รอดู ว่าจะมียกไหมรอบนี้ แต่ว่ามาทุกรอบนี่ไม่เคยผิดหวังครับ มาทุกรอบนี้ไม่เคยผิดหวัง เสียพล เสียพลยกล้อให้ดูหน่อย เดี๋ยวได้เจอ ชอบยกล้อเดี๋ยวได้จัดให้อีก นิ่มๆนิ่มๆยังไม่โหดยังไม่โหด ไปแล้วครับ นี่ใหญ่ยาวกว่าเขาเลยนะนี่คันนี้ ไอ้หนุ่มจอมลั่นดีเดือดมาอีกแล้วครับ เบียร์น้อยร้อยลีลาครับ เบียร์น้อยร้อยลีลา รอบนี้มีไหม มีสักลีลาไหม ฮีโน่ไม่กล้า จัดสักลีลาหน่อย เบียร์น้อย เอาถอยยาวยัดเข้าไปครับ <laughs> เบียร์น้อยบอกผมเกรงใจเอาแค่นี้พอ เดี๋ยวรถไถจะสบายเกินไปครับ
หาคน ไปกูกินน้ำแน่
ลั่นเหลือเกิน
เดี๋ยวเฮ็ดขี้เกียจกินนี่หรอก มองที่อะไรเพราะ
โอ้มีของเปรี้ยวๆมาเสิร์ฟถึงที่เลยครับ เบียร์น้อย เบียร์น้อยแพ้ท้องบ่ แพ้ท้องแทนเมียใช่ไหม <laughs> เขาไม่รู้แล้ว <laughs> ไม่ยอมถุงเบ้อเร่อเลยครับ นึกว่าแพ้ท้องแทนเมีย ไปแล้ว โอ้ยเหยียบใส่หูเสียแทนอีกเสียแทนไม่ยอมแน่นอนงานนี้ ต้องบี้กันหน่อยละ อันนี้แทนอ้วนนะแทนอ้วน ทีมนี้จะมีแทนอ้วนและแทนผอม มีสองแทน แทนอ้วนนี่เดก้าแทนผอมนี่ฮีโน่ ลงไปเลยครับลงไปเลยครับโอ้ยลงไปอีกลงไปอีก ไปอีก <laughs> โอ้ไม่เอาแล้ว เสียแทนบอก เบาๆแค่นี้แหละ สวัสดีครับ ทำไมไม่ลงไปเทข้างล่างเลย
เกรงใจเขา
เกรงใจรถไถป่ะ <laughs> เดี๋ยวรถไถไม่ได้ทำงาน
เท่แบบนี้แล้วไทยเกียรติไหนครับ
ฮะ
ไปเท่แบบนี้แล้วรถไทยเกียรติไหน
เกรงใจอีกคือเขา <laughs> โอ้ยลูกเกรงใจเยอะเหลือเกิน ไปแล้วไปไล่บี้เบียร์น้อยก่อนเบียร์น้อยเบิ้ลใส่หู ไม่ยอมไม่ยอม โอ้ยสายจวดมาแล้ว โอ้ยจะดีฟจะกระรถแข่งเลยครับ เคยเห็นแต่สีแดงแรงฤทธิ์นี่สีชมพูแรงฤทธิ์ซะแล้วครับ ดันยาว ดันลงไปดันลงไปอีกลงไปอีก <laughs>
รถเขามันแห้งรถเขามันแห้ง
ฮะ
ลงจำข้อเขากินอะไรครับ
คันนี้นะ
เออ
แม่ได้ดีแต่ป่ะ โอ
แล้วมันค่อยเด็ก
้
จ้า ขึ้นแบบสบายสบาย
ป๋าบอกคันนี้แรงติดมิดขนาดไหนก็ขึ้นเองได้ อย่างนี้ต้องลองแล้ว ต้องวัดพลังกันหน่อยละ ไปแล้วครับสายจวดครับ นี่ทีเด็ดมาแล้วครับป๋ามอง ป๋ามองมาแล้ว ป๋ามองผู้ไม่เคยย่อท้อ มีแต่โชว์เด็กมันดูอย่างเดียวแล้วครับเอาโชว์หน่อยป๋าลงไปอีกลงไปอีกลง <laughs> เปิดแต่ไว้ไม่อยากจะฟัง <laughs> สุดยอดเลยป๋า เที่ยวหลังลงไปข้างล่างเลยเด้อ <laughs> นี่โชว์ให้เด็กมันดูครับ ดูผลงาน ป๋าเนี่ยสุดยอดเลยรถไถไม่ได้ดันเลยนะเห็นไหมนั่น <laughs> นี่ ผลงานนี่ สุดยอดครับ ป๋ามองบอกโชว์ให้เด็กมันดูดูสิครับ อันนี้กองดินของ เสียพล ไอ้นั่นก็คือของป๋าหม่องครับ <laughs> ดู เสียพลถ้าลงไปอย่างป๋าหม่องนี่ยกล้อเลย เพราะฉะนั้นรถแต่ละคันนี่ไม่เหมือนกันนะครับ เอาข้าวกล่องไปกินก่อนป๋า
วินเมื่อกี้เที่ยวที่ไหน45
เทดีเป็นพิเศษให้ข้าวกล่องไปครับ กี่เที่ยวแล้วป๋าวันนี้5แล้วโอ้ ถึงค่ำก็ได้
ไม่ทันเขาเด้อ
ฮะ
รถหนุ่มก็ได้มากกว่านี้
อ๋อทางตรงนี่ไม่สู้ใช่ไหม <laughs> ไปแล้วครับ อ้าวเคลียร์ดินได้เดียวเห็นไหมครับ เดินสาก แค่เดินสากเฉยๆนี่กองดินหายเลยครับ กินง่ายมาก ถ้าเป็นอย่างนี้ทุกคันนะผมว่านี่รถไถนี่ประหยัดน้ำมัน500นี่จัดได้2 วันนู่นมั้ง น่าจะหมดแล้วครับ6 ล้อ เหลือแต่รถไถเคลียร์พื้นที่อยู่ เอ้าพักกันเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ